ค่ะ
ผ่านอุปสรรค
ต้อนรับเข้าสู่ช่องยานิโกกตูมค่ะจ้า
นานา <laughs> ทุกประการ
<laughs>
อันนี้มา
เอฟซีมาจาก
ว่าว่าค่อยเป็น
จากระยองเลยเหรอคะ
ระยองเลยนะคะ
อ่า บ้านเดิมอยู่โคราชค่ะมาเที่ยวบ้านโคราชด้วย
อ๋อ
แล้วก็แต่ไปทำมาค้าขายอยู่
ที่ระยอง
ระยอง
ระยอง
อ๋อค่ะ
อ๋อแล้วทีนี้กลับก็จะกลับระยองเลยเนาะ
อันนี้จะไปเที่ยวไหนต่อคะเห็นเมื่อกี้บอกจะไปเที่ยวไหนต่ออ๋อค่ะ
กลับ ไปคำชะโนด
อ๋อจ้าอืม
ไปเที่ยวไปเรื่อยๆ
จ้า
อ๋อ
ออกจากวัดป่าวังน้ำเย็นมาแล้วก็มาวัดพระธาตุผาแดน แล้วก็เมื่อคืนนี้ก็นอนอยู่
ค่ะ
อยู่นอนอยู่คำตะกร้าอยู่นาแต้เนี่ย
อ๋อ
อืม
รีสอร์ท
ค่ะ
จ้า
แล้วก็ตอนเช้าก็คุยกันชวนกันมาเที่ยวองค์ปู่
จ้า
<laughs> พญานาคลุงพลแล้วก็จะไปต่อ
ค่ะ
จ้าอืม
ค่ะ เดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้า
ค่ะ
ไปครอบครัว
ขอบคุณนะคะขอบคุณที่มา
ขอบคุณมากค่ะ
จ้า
แวะหาพวกเรานะคะ
ไปครอบครัวมีความสุขเลยเนาะคะไปเที่ยวครอบครัวนะคะค่ะมีคุณตาคุณยายนะคะค่ะไปด้วยนะคะอืม
ออกนะแม่เนาะ
จ้า
มาที่นี่ไม่ออกก็ไม่ก็ไม่ได้มา
พอไปถึงพอไปถึงชลบุรีก็จะเปิดดูอยู่
<laughs> จ้าเปิดดูเลยจ้าเออ
ก็จำได้ก็จะมีเมเดสตอรี่สตอรี่แล้วก็มีป้าเมื่อเช้าน่ะ ที่แกมาก่อนเมื่อเช้า
ค่ะเนาะ
ที่แกขับรถอะไรขับรถ
พี่เจนหอมเหรอคะ
อ่าป้าจันหอมเรื่อยๆ
อ๋อ จ้า จ้า
ก็เห็นนะ ก็เห็นเห็นผ่านๆอยู่แต่ว่าไม่ได้กดไอ้ติดตามกดอะไรอ่ะไอ้ดูนะเห็นผ่านๆค่ะเห็นอยู่
อืม จ้า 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 นี่ช่องย่าหนิงกกตูมนะคะ ค่ะ จ้ากดเข้าไปดูเด้อเดี๋ยวจะเห็น เอฟ ซี นะคะ
บริษัท
เอ อออกอยู่ช่อง
ว่า
YouTube เด้อค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวคนขับรถจะหนีแล้ว
จ้า
ขอบคุณนะคะเดินทางปลอดภัยนะคะ
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะเดินทางปลอดภัยค่ะ
คิดถึงเสมอนะคะ
จ้า
เดินทางปลอดภัยเด้อ
นี่ค่ะ
พี่นั่งขายของก็ตาดูแลแต่ เอฟ ซี ทางไอ้
<laughs> ค่ะนะคะนี่ก็คือ เอฟ ซี มาแต่ระยองนะคะค่ะก็ภูมิใจนะคะเนาะวันนี้พวกเรานะคะเรามีหน้าที่ต้อนรับแขกนะคะวันนี้ย่าหนิงพี่ลาวันกับย่าหนิงนะคะรอต้อนรับแขกนะคะดูแลหน้าองค์ปู่นี้นะคะค่ะนะคะ
เอาซะจนเนาะ
อ้าว
พี่หมอน
นี่ค่ะเรามีเวรวันนี้เวรของเราตั้งเวรยามกันแล้วนะคะคืออ่าวันพุธนะคะย่าหนิงกับพี่ราวันนะคะจะมาอยู่ที่หน้าอ่าที่ด้านหน้าองค์ปู่ดูแลนะคะธูปเทียนนะคะแล้วก็ต้อนรับ เอฟ ซี นะคะพอ เอฟ ซี มาค่ะต้อนรับ เอฟ ซี แนะนำ เอฟ ซี นะคะในการไหว้นะคะแล้วก็หน้าที่ของพวกเราคือวันพุธนะคะตอนนี้ก็เราก็แกะนะคะน้ำตาเทียนนะคะที่หยาดไว้ที่พื้น ที่ผ้านี่นะคะ ก็จะช่วยกันทำความสะอาดนะคะ ค่ะ รอ เอฟ ซี นะคะ เวลาที่ เอฟ ซี ไม่มา เราก็จะหางานเล็กๆน้อยๆทำกันแถวนี้นะคะ นี่ค่ะ ตอนนี้เราก็จะทำความสะอาดที่หน้านี้นะคะ เราก็จะแกะนะคะ แกะน้ำตาเทียนออกนะคะ
อัดคลิปอยู่เนอะ เดี๋ยวพูดแน่นไหมทำงานก่อน ย่าหนิงเอาถังมาเก็บนี่เนี่ยอันนี้เดี๋ยวนั่นเอง เนี่ยเอาออกนะ ย่าหนิงเอาถังเก็บตามนี้ จริงถ้ามันมีไอ้นั่นมันดีนะคือทำก่อสร้างเนาะ พวกนี้
ถ้าแกะง่ายให้แดดร้อนๆน้ำออกก็จะเปื่อย
ละลาย แต่อย่างนี้ก็ดีเป็นก้อนดิน
อืม ไม่ได้ไม้กวาดสักครั้งเนาะ อืมไม่ ไม่ได้ไม้กวาดที่ไม่ตัว ใช้ข้าง นี่นะคะ เราก็จะแกะน้ำตาเทียนนะคะ ตอนช่วงเวลาที่ เอฟ ซี ไม่มานะคะ ว่างๆนะคะ ก็คลิปนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้นะคะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ ขอขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ